ก็บ่ฮู้ครับบ่ได้เฮ็ดโดนครับจำสูตรบ่ได้ครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง ครับกรอบปานใดครับ ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง อืม อันนี้แตกแล้วครับถ้าดีดนี่แตกแน่นอน หนูอบโอ่งหอมๆ สวัสดีครับผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดหนูอบโอ่งครับนี่หนูอบโอ่งครับจากทางเฮาครับ นี่มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับอุปกรณ์ อุปกรณ์วัตถุดิบครับนี่มีข่าตะไคร้ครับ ตะไคร้บ่มีนะครับพี่น้อง เอ้ข่าบ่มีครับมีแต่ตะไคร้ครับตะไคร้ กระเทียมครับใบมะกรูดครับ อันนี้เกลือครับน้ำปลาแล้วเฮาสิบ่ใส่เนาะสิเป็นขมิ้นครับ เทลงไปในเครื่องปั่นนะครับ เกลือครับ แล้วก็ ผงขมิ้นครับ นี่ผงขมิ้น ใส่จักหน่อยครับให้หนังเขามีสีเหลืองครับ แล้วก็ นี่ครับซอสหอยนางรมครับ นะครับแล้วก็ ใส่ข้างในหน่อยนึงครับแล้วก็มาใส่ หนูครับที่เราแช่ไว้ครับที่เราละลายน้ำแข็งเนาะ จะใส่หลายได้พี่น้องใส่หลายมันดำครับ ครับนี่ครับขั้นตอนต่อไปครับนี่ผมปั้นมาแล้วครับเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ครับ ปั้นมาแล้วบ่เอา ละเอียดคักนะครับ เอากะวิธีการคือ โอ้ยใส่หนูครับ ตอนแรกใส่ท้องก่อนครับ เสร็จแล้วครับ เอากะ พริก ขยำให้เข้ากันครับให้เข้าเนื้อครับ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านหลังครับ นี่ครับ สูตรนัวขี้ไข่มือครับพี่น้อง นี่เฮ็ดให้ครบทุกตัวนะครับ เพราะว่าหนูเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วครับ คือว่าเราให้แค่ว่ามีกลิ่นเครื่องเทศส่ำนั้นครับ เราบ่จำเป็นต้องเอาเข้าเนื้อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรสชาติหนูของเราสิหายไปครับ เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วก็ใส่ไม้ครับ นี่เหล็กสำหรับหนูอบโอ่งนะครับเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่ทั้งนี้ครับ นี่ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับหนูที่เฮา ใส่ ไม้ใส่เหล็กอบโอ่งไว้สิเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่เอาเตาที่เฮา ก่อไฟไว้แล้วครับนี่ นี่ครับไม้นี่ เอาไปดัดแปลงใส่เอาได้ครับเด้อถ้าจับหรือมันสิฮ้อน ครับโอ่งที่เฮาสิใส่ครับ บ่ได้ใส่มา เกือบปีแล้วครับ นี่เอาลงครับ ให้หัวอากาศเขาอยู่ข้างนอกนะครับเด้อ เป็นโอ่งสำหรับที่ใส่ในการอบนะครับเด้อ เสร็จแล้ว นี่ครับใบตะไคร้ ใบตะไคร้เอาลงขังนะครับ
ที่ได้หอม
เพื่อให้เขาหอมครับนี่ครับ ใบเตยครับ บ่แม่นใบเตยอาสยามนะครับเด้อ นี่ครับเราเข้าเก่าหนูเข้ามาลงครับ เขาเสียวฟังไหนก็ได้นะครับเด้อบ่มีสูตรนะครับพี่น้อง แต่ผมเสียว ด้านท้องเขาออกก่อนครับ นี่ครับ หนูตัวนี้ใหญ่อ้วนครับ เดี๋ยวก็ผ่านไป สักพักเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกรอบครับ นี่พี่น้องผ่านไปประมาณสามสิบนาทีครับเรามากลับ หนูครับ กลับด้านครับ นี่ครับวิธีการกลับครับไม้สองอันครับ จับฟังนี้ขึ้นครับ ตั้งนี้ นะครับกระหอยได้เลยครับ แต่เฮาสีทาน้ำมัน น้ำมันพืชเลยครับนี่ เพื่อให้หนังเขากรอบครับ แล้วก็ ใส่ ก้านกล้วยครับทุบครับ ทาด้านหลังครับ ทาให้ครบทุกตัวได้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาทาซ้ำอีกรอบครับ เวลาใกล้สุกครับ ก็สเต็ปเดียวกันกับหมูหันนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ถ้าครบทุกตัวครับ เรามาเบิ่งอีกเทียครับ เรากลับมากลับอีกด้านหนึ่งครับ เหตุการณ์บ่เกิดขึ้นครับ ฝนตกลงมาครับบ่ฮู้ว่าโอ่งเฮาสิอยู่รอดปลอดภัยบ่เนาะครับเนาะ นี่ จากเขาทาน้ำมันพืชไปเมื่อกี้ครับ
เริ่มเหลืองละ
นี่ครับ เริ่มเหลืองขึ้นมาครับเอากลับอีกด้านครับ เพื่อให้หนูเขาสุกครับ นี่ครับ แต่ว่าฝั่งนี้เขายังบ่สุกครับเราต้องกลับอีกด้านหนึ่งก่อนครับ นี่ครับวิธีครับ จับฝั่งนี้ไว้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคอครับ นี่ นี่ครับใกล้ได้กินแล้วครับพี่น้อง จับมาท่ารอบสุดท้ายครับ ท่าน้ำมันพืชครับรอบสุดท้าย นี่ครับ เมื่อกี้เราใส่ด้านนี้ออกมานะครับ นี่เราก็สิทาอีกรอบนึงแล้วก็เอาไว้อีกยี่สิบนาทีก็ เอามาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่า มันสีเหลืองน่ากินประมาณใดครับ เราก็ทาเขาครับ ทาให้ครบทุกตัวคือเขาทาแค่ด้านหลังครับ แล้วก็ใส่ไฟแห้งๆครับ ในขั้นตอนสุดท้ายครับ เพื่อที่ให้หนังเขากรอบครับ ทาให้ทั่วครับทาให้ครบทั้งสามตัวครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอากระหอยไว้ครับ แล้วก็ ใส่ไฟแห้งๆครับ เติมถ่านเติมหยังเข้าไปครับ เพื่อให้หนังเขากรอบครับ มันเขาก็สีพองขึ้นมาประมาณนี้ครับ หนังเขา ก็สีกรอบครับ อีกยี่สิบนาทีเขามาเบิ่งกันเลยครับ นี่พี่น้องผ่านไปยี่สิบนาทีครับ นี่มาเบิ่งกันเลยครับ ได้แล้วครับ หนู เหลืองๆหอมๆครับ นี่ เดี๋ยวยกให้เบิ่งนะครับ โอ้นะครับเหลืองๆหอมๆครับกรอบๆครับ นี่ครับ มาใส่แล้วครับ หนูเด้อครับเด้อบ่แม่นหมูนี่ พี่น้องเบิ่ง หนังกรอบๆครับ หนูอบโอ่งครับ สูตรใดก็บ่ฮู้ครับบ่ได้เฮ็ดโดนครับจำสูตรบ่ได้ครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง ครับกรอบปานใดครับ ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง อืม อันนี้แตกแล้วครับ ถ้าดีดนี่แตกแน่นอน หนูอบโอ่งหอมๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ